อยู่เฮียน
อืม
ฟังนี่ก็บ่อยู่ไปนะ
โอ้พ่อใหญ่ก็บ่อยู่
อ่า
มื้อนี้เราออกไป
ไปเอา
อืม
ปลาตรงมาก้อยติ
อืม
อ่าครับ เอฟ ซี ครับผมอืม
เอาเจ้าของห้าแปด
ครับผมสี่หก
บ่ต้อง บ่ต้องกลับพร้อม
อ่าสี่หกห้าแปดได้ทั้งล่างทั้งบน
อืม
อืม
อ่า
ยมออกบัดกระโดด
ถือมัดชูคนอยู่ในบ้านหลังนี้พี่น้อง
เออ เออ
อ่าบ่ถือตะปูซึ่งบ่เป็น
เออ
โอ้
ตะปูก็ซื้อคือว่า
อ่า มาแล้วมาแล้วพี่น้อง
ครับ
อ่า มาตามโค้งสุดท้ายแม่ยามเนาะ อ่าเป็นจังไดงวดนี้ฝากเก็บซี่ตัวใดแม่ ฝันจังไดบ่
โอ้ยฟันจำบ่ได้เว้ย
ฮะ
ฟันจำไม่ค่อยได้เลยคุมือ
อ่า
นี่จะเลขไป
อืม
หาปูนน่ะ ปูตาเนี่ย้
โอ
โอ
โอ้เลข้ ปูตาเพิ่นให้มาติแม่
อืม
พระเจ้ามาตัวมือหนึ่ง
โอ้
ฮะ
พระเจ้ามา
ไผ
โอ้ยเขาใส่ให้บ้านตรงนี้
เออเขาเจ้ามาจากไหนแม่
เจ้าพามาไปเบิ้งนี่ล่ะไปอันนั้น
เออ
ไปไม่หัวปูนไปไหว้ไปยังล่ะพระเจ้ามัน
โอ้
เออ
ย่ายนั่นเป็นคน ส่งมาเป็นผู้ส่งนะ
โอ้โต
เออ
แต่ว่าบ่ได้ส่งเอาดอกเพิ่นว่า
อ่า มาสัมผัส
ไปขอเบิ่งแล้วเพิ่นว่าเพิ่นเห็นรถมื้อนะ
โอ
โอ้
้
สามตัว
สามตัวเลย
โอ้โทษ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 
อยู่หัวปูตา
เออทั้งคอยก็บ่เห็นอันซุ่มไปนำก็บ่เห็นนี่
เออมีผู้ใดเห็นแต่เพิ่นเพิ่นมี
เพิ่นเออเพิ่นว่าเพิ่นเออเพิ่นว่าเพิ่นเห็นผู้เดียว
จิตสัมผัส
โอ
โอ
แม่ก็
้
้
บ่เห็นซุ่มสามสี่คนไปเนาะ
เออ
อืม
สามสี่คนไปนำกันอีกบ่มีผู้ได้เห็น
อืม
ปาดโธ่
โอ
จัก้ จักตัวได้
อืม
อ่า เพิ่นบอกว่าอะไรแม่เพิ่นบอกไว้บ่
เออเพิ่นก็บอกไว้อยู่
อ่า
อืม
ซื้อแล้วล่ะ
เฮ้อ
ซื้อไปแล้ว
ซื้อไปแล้ว
ซื้อไว้แล้ว
อืม
เออ
สามตัวเลยติ
ตัว
ตรงตรงบ่ล่ะแม่ตรงตรงบ่ล่ะคือว่า
เหมือนจังแล้ว
เออ เพิ่นมาเป็นที่แรกพร้อม
ถือตัวมักพอดีซั่นบ่แม่
จักมักบ่มักแล้วซื้อไว้รถที่ว่าแต่
เออว่าแต่มันเป็นจังซี่ติ
เพิ่นเป่า เออ
โอ้ว่าแต่ได้ยิน
เออ
เพิ่นโดนๆนะมันบ่มีผู้มาอ่านจักเที่ยนะ
โอ
อ่า
้
บ่มีผู้เขามาหาปู่มีแต่ไทบ้าน
โอ
บ้านนี้
กระซิบตัวใดเลยแม่เพิ่นกระซิบตัวใด
้
เพิ่นว่า หาศูนย์สี่ว่าซั่น
โอ้
อืม
เพิ่นเห็น
เออ
ห้าศูนย์สี่
เออหาศูนย์สี่สี่ศูนย์ห้ากลับอันนี้แหละทั่วไป
โอ
อื
ซื้อ
อืม อืม
อืม อ่าเลขปูตาพุ่มปูตาพี่น้องว่าสิมาแตะไสกะสร้างกระเจ้าเสื้อถือกระเจ้าเชื่อมั่น
เออ เฮ้ย ของแม่ว่าให้ไว้ก็หาซี่หนึ่งตัว
อือฮะ
ก็ใกล้กันมันตัวแม่
อืม
โอดอันนี้ของปู่ตา
เออเพราะว่า
โอ้ยบ่แม่น
เนี่ยเอาอันนี้โอ้โหคนละคนเลย
หาสี่กับ หาสี่กับเนี่ยกับหก
โอ้ย
เออ
โอ้
เบิ่งผิดเบิ่งแฟนผิดพี่น้อง
เบิ่งผิดเบิ่งผิดครับพี่ครับผม
สุดต้องว่าแม่จำได้บ่ห้อยให้ตัวใดก่อนฮะ
เออ
หาสี่กับหกเจ็ดกับหาเจ็ดบ่
โอ้อันเลขล่างอย่างเดียวเลขสูตร
เออ
โอ้นั่น เลขสูตรพี่น้อง
โอ้
สามปอง
อ่าเลขล่างอย่างเดียวว่าหันหาแปดกับมันตรงกัน
บอก
เออ
เออ
โอ้
เออ
โอ้ย
กับปูนี่ล่ะเขียนให้อัน
เออ
สี่สี่หนึ่งหาหนึ่ง
เออ
นั่นน่ะ
อืม
อืม
โอ
อ้้าวพี่น้องเอ้ย
บ่ซื้อก็ซื้อบ่ซื้อก็บ่ซื้อเออซื้อแล้ว
จัดไว้แล้วแม่นบ่แม่
บ่ซื้อหลายดอกมันก็ได้ซื้อพอได้
อืม
เอาพ่อได้ฟังเอาพ่อได้
ฟังพอได้
ค่าหมากค่าผู้
เออ
อืม
โอ้ มันอยู่พี่
อืม
บัดนี้
อ่า
โอ้โหมันอยู่พี่อยู่พี่
อืม
วังหันให้ไว้คือมีแต่สองตัวเนาะแม่เนาะ
เออ
อ่า
บ่มีสามตัวมานี่ก็เลยมันนำเอาสามตัวของแม่
อืม
ห้าสี่ห้าศูนย์สี่ไว้ที่แม่
เออห้าศูนย์สี่
โอ้ให้ไว้แต่ตอนตอนก็มีหาสี่อยู่เนี่ย
อ่า
ห้าศูนย์สี่
เออ
เพิ่นให้ต้องวดมากกะ
เออ
หกเจ็ดห้าเจ็ดห้าสี่
เออ เออ
อ่าห้าหกออกแล้วว่าท่าน
เออ
เออ
อ่าหกออกแล้วอืม
เออ
จุดธูปปาน
เออ
เมื่อเลี้ยงเพิ่น ศูนย์สามศูนย์เพิ่นว่า
เอา
แต่เมื่อจุดธูปพูน
อ่า
ว่า
อืม
นี่เพิ่นมานั่งเอาดอกอันโอ้เพิ่นมานั่นเอาดอกห้าศูนย์สี่
อืม นะเพิ่นมานั่งเอา
เออแต่ว่าธูปมันมันศูนย์สามศูนย์
อืม
เอา
อืม
<laughs> คือห้องแห้งแท้
ศูนย์
ให้
มาเขา
ศูนย์สามศูนย์ว่าดีไหม
เป็นแนวทางและความ
เออ
อืม
เอามันก็มีแต่ศูนย์แต่ว่า
อืม
เออนั่นแหละมันเป็นอย่างนั้นศูนย์สามศูนย์
อืม
มักตัวเล็กอะ
เออ ตัดเอา
ซื้อตัว
อืม
อืม แต่ว่าหึ่งห้าเลยบ่อ่าบ้านเมื่อบ้านแล้วบ่ซื้อตัวนี้แม่
ซื้อ
อ่า
ถ้ากันซื้อไว้ไม่ออกเออบ่ซื้อหลายดอกผู้ใดก็ได้
อ่าเอาพ่อได้ฟังเนาะ
แต่ว่า หวยว่าหันกันมันซื้อเบิดมันก็สิถือเบิดก็คนละไปออกก็ไปไว้ซื้อก็มี
อ่า
เออ
อ่า ผู้มัก
บ่ซื้อก็มี
ผู้เลือกคือยับกว่าผู้มักผู้บ่มักเนาะแม่เนาะ
เออ หาเลขออกว่าเขาห้องน้ำผล
อืมจะได้เจ้
อืม
อืม มา
โอ้เพิ่นเพิ่นมานั่งสัมผัสเอาว่า
อืมเพิ่นมานั่ง
สามตัวเลย
ตามตัว
บ่ได้ส่งมันบ่แม่
บอก
มันนั่งซื้อเอาเลย
เออพากันไปไหว้เพิ่นละรถเว้าไปว่ามาได้นะแล้วรถอ่าเราเห็น
อ่า
เห็นอยู่แขนปูนเด้สมมุติเจ้าเห็นบ่เลยมันบ่เห็นหยังหรอกว่าซั่นน่ะ
เออ
อืม
โอ้เขาได้ขึ้นด้วยแขนเลย
ว่าอยู่แขนปูน
อืม อืม ปาดโทษปาดโทษพี่น้อง
อืม มันอีกยังไงนี่ โอ้เป็นเดียวกันนี่แหละ
เอาสูตรนี้เด้สูตรที่เพิ่นเขียนให้เด้
โอ้ โอ้
จับออกมานี่เด้
โอ้จากมามาอยู่นี่อืมมันตัวน้อยพวด
อืม เน้นล่างด้วยชุดนั้น้เน้นล่าง
โอ ครับอืม
แต่ว่าเลขซื้อเลขอ่าแม่ส่งเพิ่นมานี่อาจจะเป็นบน เพราะเห็นสามตัวเลย
อืม
สามตัว
อืม
อ่า
มันมีบนมีรางเนาะ
ครับ
นี่บนไม่ล่าง
อืม
อืม
นะ
ซื้อไป
ไปไปอ่ะแม่
ซื้อไว้ลอตเตอรี่ไว้
อืม
ลอตเตอรี่ก็มาขายดี
เตี้ย
ดี
อ่า
โอ
แต่ว่าถือแข้งมาขายดู
้
เออ
อืม เขาให้มากตัวแม่มองได้บอกถึงให้มากรู้ตัวอืม
อ่า
มาจ้ะ
อืม
ผักบุ้งยำดอกเบิดหลายสั่นบ่ถือ
เอ
อ่า
ออืมอืม
ถือบ่ถือ
เราสิ
อืม
ใบลอตเตอรี่
ให้งวดนี้ละอืม
อืม
สุกๆมัน
อืม
เอฟซีครับผม
เอา
มักมักตัวใดกะ
อ่า อันหาเจ็ดหกเจ็ดหาสี่เนี่ยเป็นสูตรล่างมันบ่แม่
เออ
อ่าเน้นล่างอย่างเดียว
จะสิฟาดขึ้นบนอีกซ้ำซะ
อ่า
เออ
แต่ว่าปกติมันจะมาล่างเหมือนห้าแปดงวดที่ผ่านมา
เออ
กันไว้อยู่หั่นว่าทั้งบนทั้งล่างอย่างนั้น
อ่า อ่า
มันบ่แน่นอน
เออแม่นี่เรียนแหละครับอืม
อ่า อ่าแคปหน้าจอด้วยพี่น้องเด้อฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมสำหรับแนวทางแม่ยาม เนาะ
มักตัวใดก็จัด
อ่าเอาผู้ใดตามอยู่ผู้ใดรออยู่กะพิจารณาเบิ่งเนาะถือใจจังเอาพี่น้องก็บ่ถือกะบ่ไปหยัง เนาะเบิ่งเพื่อความบันเทิง อ่า คนแต่ว่าบ้านไม่มีขายแล้วล่ะ
อืม
อ่าพระเจ้าเชื่อมันศรัทธา ว่าเรียกปูตาถึงนวลรถเพิ่นว่า
นอนแล้วพากันซื้อแม่ออกก็พากันซื้อ
บ่ต้องรอ อ่า
ว่านแม่ขายผู้ขายมาพอดี
เออ
เออ
อยู่วัด
กวดเรียบเลย
พากันซื้อ
อืม
เออเอาพี่น้องมาเฮงๆปังๆทุกท่านครับ
โชคให้มัน
อืม